โค้ชอ๊อตเตรียมปรับทัพนักตบสาวไทยก่อนลุยรายการชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรพ่ายเวียดนาม 2-3 เซตพลาดแชมป์ซีวีลีก 2025 เลกที่ 2 ส่งผลให้กระแสเรียกร้องเปลี่ยนมาใช้โค้ชต่างชาติกลับมาอีกครั้งค่ะโดยโค้ชอ๊อตกล่าวว่าในการเตรียมตัวสำหรับการชิงแชมป์โลกทุกคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุดตอนนี้ข่าวดีคือไม่มีนักกีฬาบาดเจ็บเลยในการแข่งขันที่ผ่านมาจากนี้ต้องปรับวิธีการเล่นที่สำคัญอย่างชัชชุอรโมกศรีก็เพิ่งจะเล่นได้และก็เล่นได้ดีเรามีนักกีฬาหลายคนเริ่มเล่นได้ดีขึ้นส่วนในเรื่องแผนการเล่นที่เตรียมแข่งขันกับอียิปต์สวีเดนและก็เนเธอร์แลนด์ต้องวางแผนกันวันต่อวันขณะที่คุณสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกล่าวถึงประเด็นเรื่องการเปลี่ยนโค้ชเป็นชาวต่างชาติว่าเรื่องนี้เราต้องคุยกับโค้ชอ๊อตที่มีประสบการณ์ว่าเขามีความเห็นอย่างไรรวมถึงฟังเสียงจากผู้รับผิดชอบด้านเทคนิคและการพัฒนานักกีฬาสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกพร้อมส่งโค้ชต่างชาติมาช่วยหากเราต้องการแต่ปัญหาสำคัญคือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นสำหรับการเตรียมตัวก่อนรายการชิงแชมป์โลกค่ะจะอุ่นเครื่องกับจีนระหว่างวันที่ 18 หรือวันที่ 19 สิงหาคมนี้จากนั้นจะเตรียมลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่วันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายนที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพค่ะขอบคุณภาพจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN